ดีจ้าเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำตัวเต็มเกี่ยวกับมังงะ jujutsukaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยสามสิบสี่ นะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเรื่องมันเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยถ้าใครสนใจเรื่องเสื้อก็ติดต่อสอบถามนะครับผมได้ในแฟนเพจยังคงมีอยู่นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยนะครับคือใครอยากหาอ่านก็แอปมังงะพัดเนาะที่เดิมเลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าเปิดมาในหน้าแรกนะครับดูเหมือนว่าโอโคสึยูตะเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะเข้าร่วมนะครับผมกับแมตช์นะครับผมชี้ชะตาระหว่างผู้ไร้เทียมทานนะครับผมในแต่ละยุคระหว่างโกโจแล้วก็สุคุนะนะครับซึ่งยูตะเนี่ยได้พูดขึ้นมาเลยนะครับว่าผมจะออกไปต่อสู้ด้วยซึ่งตัวของคาชิโมะเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมาว่ากลับมานี่เดี๋ยวนี้นะไม่ต้องไปยุ่งและก็ไม่ต้องไปเกะกะพวกเขาเลยซึ่งตัวของยูตะเองเนี่ยก็หันมามองด้วยอารมณ์ที่ฉุนเฉียวนะครับพอๆกับทางด้านคาชิโมะเลยนะครับผมตัวของคาชิโมะเนี่ยเขาก็พูดต่อนะครับผมว่าหรือต่อให้จะต้องส่งใครออกไปจริงๆแล้วก็คนที่จะได้คิวเป็นลำดับต่อไปนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่แกอยู่ดีไอเด็กน้อยซึ่งตัวของฮาคาริเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกันมาว่าใจเย็นก่อนสิโอโคสึเรื่องนี้เนี่ยฉันรู้ว่าคาชิโมะเนี่ยพูดถูกนะอาจารย์โกโจเนี่ยจะยอมให้นายหรือว่าฉันซึ่งฝีมืออ่อนกว่าเขาเนี่ยเข้าไปช่วยก็ต่อเมื่อเขานั้นเนี่ยไม่ไหวแล้วจริงๆซึ่งตัวของยูตะพอได้ยินแบบนี้นะครับก็เลยได้สวนกลับไปนะครับด้วยอารมณ์ที่กำลังมีแบบว่าน้ำโหนิดๆนะครับเขาได้พูดขึ้นไปว่ามันเนี่ยต้องว่าตามสถานการณ์สิคุณฮาคาริตอนนี้เนี่ยสุคุนะถูกกักอยู่ในเขตแดนนะส่วนชิกิงามิสองตัวนั้นเนี่ยผมว่าผมกับริกะเนี่ยรับมือได้อย่างแน่นอนดังนั้นเนี่ยย่อมเป็นการที่ดีกว่าถ้าผมจะออกไปช่วยอาจารย์โกโจซึ่งตัวของมากิก็เลยได้สวนกลับมาว่ากรณีนี้เนี่ยให้ฉันไปจะไม่ดีกว่างั้นเหรอซึ่งคาชิโมะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าบ้าไปกันใหญ่แล้วซึ่งตัวของมากิเนี่ยเขาก็ยังพูดต่อนะครับว่านายอย่าลืมหน้าที่สิยูตะถ้ายูตะโดนเล่นงานก็เท่ากับว่าหลักประกันทั้งหลายทั้งแหล่ที่เราเตรียมกันไว้เนี่ยกลายเป็นศูนย์เลยนะซึ่งหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าตัวของยูตะเนี่ยก็จะแทรกขึ้นมาว่าแต่ถ้าเราสามารถเอาชนะสุคุนะได้ตั้งแต่ตอนนี้ไอ้หลักประกันที่เตรียมเอาไว้นั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปผมว่ามันคุ้มมากพอที่จะลองเสี่ยงดูนะซึ่งตัวของยูจิเขาก็เลยได้บอกว่ารุ่นพี่โอโคสึยูตะครับเอาเลยครับผมเนี่ยจะเป็นแรงสนับสนุนให้อีกเสียงหนึ่งเลยถ้ามันจำเป็นจะต้องลุยเลยนะซึ่งตัวของคุซาคาเบะก็เลยเบรกพวกนักเรียนนะครับว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพวกนายนี่ไม่เข้าใจอะไรกันเลยนะตั้งสติกันหน่อยสิไอเด็กเมื่อวันซืนเอ้ยหลังจากนั้นนะครับมีเมเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าพวกเธออย่าลืมนะว่าเงื่อนไขสู่ชัยชนะนั้นเนี่ยของโกโจกับสุคุนะเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกันกรณีของโกโจขอแค่ชนะสุคุนะได้นั้นเนี่ยก็เป็นอันว่าจบเพราะว่าเรื่องจัดการเคนจาคุน่ะพวกเรารวมกำลังกันคงพอต่อกรไหวอยู่หรอกมั้งแต่สุคุนะนั้นเนี่ยมันแตกต่างออกไปนะถึงแม้สุคุนะจะชนะโกโจซาโตรุแต่เจ้านั่นเนี่ยก็ยังต้องมาต่อสู้กับพวกเราอีกชนิดไม่มีจังหวะให้หายใจกันเลยแหละซึ่งหลังจากนั้นนะครับฮาคาริเนี่ยเขาก็เลยได้แทรกขึ้นมาว่า พูดอีกอย่างหนึ่งคือพวกเราเนี่ยยังมีไพ่ตายอุบไว้อยู่แต่ถ้าทะเลอะทะล่าโผล่ไปในตอนนี้แล้วก็ไพ่ตายที่เราเตรียมกันเอาไว้เนี่ยหายเกลี้ยงแน่ซึ่งตรงนี้เนี่ยใน spoil เราเข้าใจผิดใช่ไหมเราคิดว่าสุคุนะมันเตรียมไพ่ตายแต่จริงๆเนี่ยจะเป็นทางด้านตัวของพวกพระเอกนะครับผมตรงนี้เนี่ยแก้ข่าวให้กันละกันนะครับซึ่งมันเลยทำให้ยูตะเนี่ยพูดขึ้นมาด้วยอารมณ์โมโหว่าคุณกำลังจะบอกผมว่าอย่าไปกระตุกหนวดของเจ้าหมอนั่นโดยไม่จำเป็นอย่างนั้นเหรอคุณฮาคาริซึ่งหลังจากนั้นนะครับคุซาคาเบะเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าถูกต้องแล้วอีกอย่างไอปีศาจที่ชื่ออุราอุเมะเนี่ยยังซุ่มเงียบอยู่เลยนะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้จักเก็บไพ่ตายไม่ใช่เปิดไตจนหมดตั้งแต่ต่อสู้กับสุคุนะสิและปล่อยให้เจ้าบ้าโกโจนั้นเนี่ยสู้ได้อย่างเต็มที่หรือว่าเต็มกำลังโดยไม่มีใครนั้นเนี่ยไปถ่วงแข้งถ่วงขาหรือจะพูดว่าสถานการณ์ในตอนนี้ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์ชนะสูงที่สุดแล้วก็คงได้หลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าตัวของยูตะก็จะคิดนะครับว่าถ่วงแข้งถ่วงขาอย่างนั้นเหรอซึ่งต่อมานะครับผมทางด้านฮาคาริเองเนี่ยก็มีอาการนะครับผมและหลังจากนั้นคาชิโมะเนี่ยเขาก็เลยได้แทรกขึ้นมาว่าผู้ใช้คุณไสยสมัยนี้เป็นอะไรกันหมดไปแล้ววะเนี่ยไอ้นั่นที่พูดมานั้นเนี่ยไม่ได้ตรงเลยสักข้อเดียวที่ถูกต้องเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการต่อสู้ของโกโจซาโตรุเองซะมากกว่าดังนั้นแล้วไม่ว่าจะยังไงคนนอกก็ไม่ควรเสอะเข้าไปยุ่งต่างหากล่ะนั่นแหละคือวิธีการต่อสู้ของลูกผู้ชายและเราจะได้เห็นนะครับว่าสถานการณ์เนี่ยตัดไปที่โกโจนะครับกำลังโดนลุมจากไอชิกิงามิสองตัวนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าโกโจก็ซัดไอทางด้านตัวของอากิโตะไปใช่ไหมโดยที่ใช้ประกายทมิฬนะครับผมคือท้องแตกเลยแล้วก็สามารถนะครับฟื้นคืนรักษาได้เหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับหลังจากนั้นดูเหมือนว่าไอ้เจ้าอากิโตะนี้เนี่ยมันจะใช้หางของมันนะครับที่ออกจากคล้ายๆกับแมงป่องหรือว่างูเนี่ยแหละก็โจมตีใส่โกโจนะครับผมซึ่งแน่นอนโกโจเนี่ยตัดหางนั้นขาดไปนะครับผมซึ่งก็พอดูดีแล้วมันก็คืองูใช่ไหมต่อมานะครับผมทางด้านอากิโตะเนี่ยยืนประจันหน้าอยู่กับโกโจนะครับผมโกโจเนี่ยเขาก็เลยได้คิดนะครับว่านูเอะที่ประสานความสามารถของโอโรจิโคโซแล้วก็มาโดกะเอาไว้ในตัวสินะไอ้ที่น่าปวดหัวดูเหมือนจะหนีไม่พ้นพลังด้านการฟื้นฟูของมาโดกะสินะดังนั้นถึงแม้ว่าเจ้านี่จะปรับตัวให้เข้ากับมุกเกนแบบมโหฬากาไม่ได้แต่จัดการให้จบในหนึ่งการโจมตีคงน่าจะดีกว่าละมั้งหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าตัวของมโหฬากาเนี่ยก็จะฟันไปที่พื้นนะครับเพื่อที่จะแบบว่าสร้างพวกเศษหินนะครับใส่โกโจแน่นอนว่ามันก็ไม่โดนโกโจหรอกหลังจากนั้นตัวของมโหฬากาเนี่ยก็พยายามจะฟันใส่โกโจใช่ไหมแต่โดนโกโจเนี่ยเตะไปนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนมโหฬากาจะบล็อกได้นะครับตรงนี้ก็ไม่น่าเสียหายอะไรมากนะครับต่อมาทางด้านตัวของอากิโตะเนี่ยก็เข้ามาลุมนะครับผมทางด้านโกโจนะครับก็เข้ามาประจันหน้าเลยซึ่งก็โดนโกโจต่อยไปนะครับมโหฬากาก็แทรกมาด้านหลังนะครับดูเหมือนว่าโกโจเนี่ยเขาจะพูดขึ้นมาว่า รูปแบบซ้ำซากเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยขืนปล่อยไว้เจ้านั่นจะช่วยสุคุนะเยียวยาร่างเพราะฉะนั้นแล้วควรจะต้องทำลายหรือว่ากำราบตัวของอากิโตะเป็นลำดับแรกก็แล้วกันนะซึ่งต่อมานะครับทางด้านตัวของสุคุนะเนี่ยก็ดูเหมือนจะคิดเหมือนกันนะครับว่าประคองไว้อย่างนี้ก่อนดีละต้องหาเรื่องปิดทางไม่ให้อีกฝ่ายใช้มุราสกิได้มุราสกิที่เปิดใช้งานเมื่อครั้งที่แล้วดูเหมือนว่าจะเสริมพันธะบางอย่างพัวพันเข้าไปจะมีกำลังส่งมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยระยะเกือบ สี่ กิโลเมตร ซึ่งประเมินด้วยตาเปล่าแล้วก็เลยแค่แขนสองข้างที่เสริมแก่งขาดกระเด็นถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอเข้าแบบตรงๆแบบเต็มคาราเบลก็ตามปัญหาก็คือสภาพของเราในตอนนี้ใช่ว่าจะพร้อมสมบูรณ์ขืนเจอมุราสกิในระยะห่างประมาณนี้แล้วก็คงสาหัสถึงขั้นเจียนตายถึงแม้ว่าพลังส่งจะลดลงเหลือแค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามไม่เสี่ยงดีกว่าเรามโหรากาแกคิดจะให้ฉันเนี่ยรอไปถึงเมื่อไหร่นั่นเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ฉันเนี่ยอยากจะเห็นเลยนะตอนนี้เนี่ยแกคือเงาของฉันไม่ใช่เงาของฟูชิงุโระเมกุมิสักหน่อยดังนั้นแสดงให้ฉันดูหน่อยเถอะว่าแกเนี่ยมีของดีอะไรบ้างซึ่งหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่ากงล้อเนี่ยก็จะหมุนใช่ไหมพอกงล้อหมุนเนี่ยแขนโกโจก็กระเด็นไปนะครับเพราะว่าฟันจากทางไกลเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าตัวของสุคุนะเนี่ยก็เลยชมไปนะครับว่าเยี่ยมไปเลยนี่ว่าคิดจะทำก็ทำได้ซึ่งมันเลยทำให้คุซากาเบะแล้วก็ยูตะรวมถึงโชโกะเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมานะครับอย่างคุซากาเบะเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่ามโหรากาใช้การฟันสะบั้นได้ซึ่งอันนี้ยูจิพูดขึ้นมานะครับว่าปิวเลยอย่างนั้นเหรอแบบเดียวกับข่าวของสุคุนะเป๊ะเลยนี่ว่าซึ่งตัวของโชโกะเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าแย่ละสิพลังฟื้นฟูตัวเองของโกโจในตอนนี้เนี่ยต่ำเตี้ยเลี่ยดินซะด้วยแบบนี้จะทำยังไงดีล่ะหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าชิกิงามิสองตัวนี้เนี่ยจะเข้ามารุมโกโจนะครับผมแน่นอนว่าสุคุนะนะตอนนี้เนี่ยโผล่มาแล้วนะครับแล้วก็เตะโกโจกระเด็นไปหาทางด้านอากิโตะนะครับอากิโตะนี่ก็ชาร์จพลังรอและพร้อมที่จะต่อยนะครับและดูเหมือนว่าอากิโตะเนี่ยต่อยไปทางโกโจนะครับแต่แน่นอนว่ามันต่อยไม่เข้าใช่ไหมเพราะว่ามันยังไม่ได้ปรับตัวเข้ากับมุกเกนนะครับผมมันก็เลยทำให้โกโจเนี่ยพูดขึ้นมาว่ารู้สึกว่าจะมีแค่แกเนี่ยแหละมั้งไอ้บ้าเอ้ยที่ไม่เข้าพวกกับใครเขาซะเลยซึ่งหลังจากที่โกโจพูดแบบนี้นะครับและโกโจเนี่ยเขาก็ดูเหมือนว่าจะต่อยนะครับผมทางด้านตัวของอากิโตะนะครับและดูเหมือนว่าจะยัดไออาโอที่เป็นลูกแก้วใช่ไหมลงไปในตัวนะครับและเขาก็ได้ใช้อาโอแบบว่าเต็มสูบเลยนะครับผมคราวนี้ก็ว้าวุ่นเลยนะครับเพราะว่าตัวของโกโจเนี่ยควบคุม อา โอ นั้นเนี่ยพาตัวของอากิโตะเนี่ยพาชนแบบว่าตึกเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดเลยนะครับจนกระทั่งสถานการณ์เนี่ยตัดมาอีกฉากหนึ่งนะครับผมดูเหมือนว่าจะมีการระบุไว้ว่า สี่สิบเอ็ด วินาทีนับจากนี้ อาคมมุราสกิของโกโจนั้นเนี่ยจะสลักรอยแผลไว้เหนือชินจูกุอีกคำลบและหลังจากนั้นนะครับก็จบไปนะครับเราจะได้เห็นภาพประกอบว่าจะมีพลังนะครับผ่านตึกแบบว่าตึกฉีกกันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ก็ต้องรอดูกันว่าอีก สี่สิบเอ็ด วินาทีหลังจากนี้เนี่ยมุราสกิของโกโจเนี่ยมันจะขนาดไหนนะครับและสุคุนะจะทำยังไงเพราะว่าสุคุนะเองเนี่ยเขาพยายามที่จะปิดช่องทางนะครับผมการที่ไม่ให้โกโจเนี่ยใช้ไอ้พลังนั้นนะครับเพราะว่าร่างกายเขาเองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะสมบูรณ์ใช่ไหมโดนเข้าไปทีเนี่ยอาจจะบ้องเลยก็ได้นะครับผมโกโจเนี่ยต้องใช้คำพูดยอดฮิตในตอนนี้เลยไหมคือไอเราก็เก่งซะด้วยหล่อซะด้วยคราวนี้ก็ว้าวุ่นเลยนะครับผมในตอนนี้สำหรับโกโจนะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับผมว่าในศึกของผู้แข็งแกร่งนี้เนี่ยมันจะจบลงยังไงนะครับเพราะว่าหลายคนก็ติดตามรอดูใช่ไหมว่าใครจะชนะและใครจะแพ้นะครับเพราะว่ามันสูสีกันเหลือเกินนะครับผมแล้วก็ในส่วนของอากิโตะเนี่ยก็น่าจะถูกทำลายไปแบบว่าสิ้นซากนะครับผมดูแล้วไม่น่าจะมีบทหลังจากนี้แล้วนะครับเพราะว่าตัวของโกโจเองก็บอกเองนะครับว่าในสามคนนะครับผมระหว่างตัวของเขาแล้วก็ทางด้านตัวของสุคุนะแล้วก็มโหราการเนี่ยอากิโตะถือว่าไม่เข้าพวกเลยนะครับเพราะว่าความแข็งแกร่งไม่ถึงขั้นนะครับอย่ามาทะลึ่งนะครับผมให้ออกไปสนามรบนี้ไม่ต้อนรับนะครับคนที่อ่อนแอนั่นเองนะครับผมยูตะเองเผลอๆถ้าเข้ามาในสนามรบนี้เนี่ยจะโดนสุคุนะเนี่ยใช้คำพูดแบบเดียวกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าไม่เหมาะนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยมันจะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปไว้